สวัสดีครับ บ่าว หน่อย Channel ครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาเปิดราคาควายงามเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามครับ แม่ลูกแม่ลูก หนางามเด้อพี่น้องเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องอ่องข้อชัดเจนนะครับ แข้งขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเดือนหน่อยๆเด้อครับเนี่ยลูกบ้านลูกบ้าน ร้อยสี่สิบบวกเด้อ ท้องว่างครับ สำหรับแม่นี่ท้องว่าง สูงก็ร้อยสี่สิบบวกเด้อ
พ่อเห็นบอกไอ้พ่อพันธุ์ตัวที่อยู่
แข้งขาชัดเจนดีเด้อพี่น้อง
ที่เขาไปแต่งงานแล้วพ่อควายตัวที่เจ้าบ่าวขี่หลังไปเป็นค่าดองให้เจ้าสาว
ถุงเท้าชัดเจนครับผม เล็บสวยครับ หนางาม
สี่ล้าน
เขางามชัดเจนครับ
ที่ออกน่ะอยู่สารคามน่ะ พ่อพันธุ์ตัวนั้นน่ะสี่ล้าน
ลูกสาวนะครับ ตัวนี้ก็ลูกสาว
ตัวนั้นสี่ล้านพี่ ไปเป็นค่าดองเขาน่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอชัดเจนพี่น้อง แข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ
แพงควายทุกมื้อ
ใหญ่เง่า
ควายแม่กันเป็นแสนแล้วทุกมื้อ
ลูกสาวนะครับเด้อลุงหน่อย
เออพ่อเลี้ยงน่ะ มันประมาณแปดแสนผมซื้อมาเท่าไหร่เมื่อเขามาให้สองแสนกว่า
เดือน น้อยๆนะครับตัวเนี้ย
เออ เขามาให้สองแสนกว่า ว่าซื่อๆ ถึงวันนั้น ผมก็บ่ทันเห็น มีแต่คนเล่าซื่อๆผมบ่ทันเห็น
ถือว่าสวยจัดเด้อพี่น้องเด้อสวยจัดเด้อครับเด้อแข้งขาใหญ่ชัดเจนดีครับ ควายกับบ่คันในลงน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าชัดเจนพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อชัดเจนพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง ล่ำดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ ถือว่าสวยจัด สวยจัดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ
ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยแสนปลายๆเนี่ย
ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อย้ำกันชัดเจนครับท้องว่างเด้อ ตัวนี้บ่าว หน่อยเปิดราคาอยู่ แสนหกเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามกิ้งก้างเขามาได้ครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจเจียวเขาฟงเขาฟาร์มนะครับโทรสอบถามบ่าว หน่อยได้ครับผม ได้ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อย้ำให้ชัดเจนครับลูกสาวเด้อครับเด้อ ลูกสาวลูกสาว แม่นี่ท้องว่างเด้อพี่น้อง ท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อ
มีอยู่มีอยู่ สองแสนกว่ามันเอาอยู่บ่
ใช่ก็สวยเด้อพี่น้อง ถือว่าสวยจัดครับตัวนี้ครับบ่าว หน่อยเปิดอยู่แสนหกเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับ ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับเด้อ ต่อรองได้
สูง
เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ทำพ่อมันนี่ควายตัวเดียว
เดี๋ยวคลิปหน้า
ความสูงมัน
บ่าว หน่อยสิจัดให้อีกครับ ก่อนจากกันเช่นเดิมก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ